สวัสดีกำลังพลทุกนาย ผมนักเรียนนายร้อยสิริพัฒน์การพาณิชย์ วันนี้จะมาทำการฝึกในท่าตรง วันนี้อากาศดีเหมาะกับการฝึกเป็นอย่างยิ่ง ความมุ่งหมายในการฝึกท่าตรง เพื่อให้เป็นแบบแผนเดียวกันในกองทัพบก ประโยชน์ท่าตรง เป็นท่าพื้นฐานของท่าทุกท่า กระบอกคำสั่งท่าตรง จะเป็นคำบอกคำสั่งแบบแบ่ง ใช้กระบอกคำสั่งว่าแถวตรง ต่อไปจะให้แสดงการตัวอย่างจากผู้ช่วยครู ผู้ช่วยครูหน้าแถวประจำที่
ประจำที่
ต่อไปเป็นการแสดงตัวอย่างจากผู้ช่วยครูก่อน ผู้ช่วยครูแถวตรง ต่อไปเป็นการแสดงตัวอย่างประกอบคำอธิบาย ผู้ช่วยครูแถวตรง ลักษณะของท่าตรง หน้ามองตรง หลังตรง มือเรียงชิดติดกัน อยู่ที่ชายกระเป๋าชายกระเป๋ากางเกงฝั่งนี้ ส้นเท้าชิด ปลายเท้าเฉียงออก สี่สิบห้า องศา หน้ามองตรง ยกอกขึ้น และที่สำคัญที่คนที่มักจะผิดพลาดกัน คือข้อศอกกับช่วงลำตัวจะห่างกันหนึ่งฝ่ามือ จะแสดงตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งครั้ง ผู้ช่วยครูพัก ผู้ช่วยครูแถวตรงมีใครมีข้อสงสัยหรือไม่ ต่อไปจะให้การแยกฝึก ทั้งหมดแถวตรง นิ้วมือยังชิดติดกัน พัก จะทำการฝึกอีกหนึ่งรอบหมดเอาตรงมีอะไรสงสัยหรือไม่ วันนี้ทำการฝึกเพียงเท่านี้ ทั้งหมดแถวตรงเลิกแถว